ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องธุดงค์ การไปธุดงค์คราวนี้ออกจากตาคลี ไปนครสวรรค์ ความจริงการเดินทางเวลานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทเดินทางแบบสบายๆเพราะเป็นป่าใหญ่ป่าทึบ การเดินทั้งหมดเข้าป่าทั้งหมดเพราะว่าไม่ต้องการพบบ้าน พอไปถึงเขตนครสวรรค์ก็ไม่ทราบว่าตำบลอะไร มันเลยเมืองนครสวรรค์ไปใกล้กำแพงเพชร หลวงพ่อปานก็สั่งปักกลด เมื่อปักกลดเรียบร้อยแล้วก็หาน้ำอาบกัน หาบ่อน้ำอาบหลวงพ่อปานท่านมีความชำนาญมาก ท่านบอกว่าที่อาบน้ำบ่อน้ำมีทางโน้นเป็นน้ำใสท่านเคยมา อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็บอกว่า พระองค์พักให้หายเหนื่อย เมื่อพักหายเหนื่อยดีแล้วก็เขียน ระยะทางที่เราผ่านมาบันทึกภาพ ใช้อตีตังสยานญาณในอดีต ใครจะพบใครสมัยไหนนั้นไม่มีความสำคัญ ใครเห็นอะไรพบอะไรเขียนมาแล้วฉันจะพิสูจน์วันพรุ่งนี้เช้าฉันจะรับมาพิสูจน์ อันนี้เป็นปกติธรรมดาของบรรดาท่านพุทธบริษัท การเดินทางธุดงค์ท่านไม่ต้องการให้เดินเฉยๆให้ใช้กำลังฌานกำลังญาณที่จะพึงได้เป็นการฝึกกัน ไม่ใช่เป็นผู้ชำนาญ ทุกคนก็ต่างคนต่างเขียนเมื่อเข้ากฎของตัวแล้วก็เขียนเท่าที่เขียนที่จะจำได้ และนึกออกแต่ส่วนใหญ่บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่เขียนเนี่ยไม่ได้ใช้กำลังใจของตนเอง ถามเทวดาที่เดินมาด้วย เมื่อการเดินทางมาเทวดาท่านก็มาด้วย เทวดานี่ความจริงท่านมีความเมตตาปราณีจริงๆเห็นท่านตลอดเวลา ทำให้เราไม่เหงา เดินถึงที่ตรงนั้นถึงที่ตรงนี้ต้องชี้ว่าในสมัยนั้น มีอะไรสมัยนี้มีอะไรสถานที่ตรงนี้เคารพราค่าฟันกันที่นี่มีบ้านมีเมือง มีใครเป็นบุคคลสำคัญ ท่านก็เล่าให้ฟังเลยเวลาเดินกันมาจริงๆบรรดาท่านทั้งหลายจะรู้สึกว่าทั้งห้าทั้งสี่องค์นี้เงียบกริบ ไม่มีใครพูดกันที่ไม่มีใครพูดกันก็ต่างคนต่างฟังเทวดาท่านเล่าให้ฟัง และบางสมัยเราเองก็เกิดแถวนั้นเหมือนกันเดินผ่านแถวนั้นเหมือนกัน แล้วแต่สมัยนั้นมีสภาพเป็นยังไงท่านก็ชี้ให้ดูภาพ เหมือนกับเราดูของจริง เมื่อต่างคนต่างเขียนเสร็จ ก็ทำวัดสวดมนต์กันตามธรรมดาทำวัดสวดมนต์ก็ใช้อะไรไม่มาก ส่วนใหญ่ใช้การเจริญกรรมฐานให้หนัก เมื่อกรรมฐานก็มีเป็นประจำอยู่แล้วอันดับแรกหนึ่งต้องมีพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่นี่ต้องเป็นฌานสมาบัติ แล้วก็ประการที่สอง นิวรณ์ทั้งห้าประการอย่าให้เข้าประจำใจ ถ้าขืนปล่อยนิวรณ์เข้าทั้งห้าประการเข้าประจำใจเช้าจะอดข้าว แล้วก็ประการที่สาม เราก็นั่งใคร่ครวญพิจารณาร่างกายตัวเอง ว่าร่างกายนี่มันมีสภาพตายในที่สุด เมื่อเราตายแล้วร่างกายไม่ได้ไปด้วย จิตใจมันไปที่เรียกว่าที่สมานกาย ก็ย่อๆแบบนี้ตามธรรมดาที่ผ่านมา ว่าเคยกินข้าวจากเทวดาแบบไหนก็ทำแบบนั้นเพราะกลัวอด ถ้าถามว่านักพรตคือนักเจริญกรรมฐานกลัวอดด้วยหรือ ก็ต้องตอบว่ากลัวอดแน่ๆทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ไอ้เรื่องร่างกายมันต้องการอาหาร ในเมื่อถึงขึ้นเช้าก็เอารายงานไปส่งหลวงพ่อปาน พอส่งท่านแล้วก็ออกเดินทางบิณฑบาตตามปกติ ไปตามธรรมดาธรรมดา กำหนดว่าจากต้นไม้ต้นนี้ถึงต้นไม้ต้นโน้น เราจะรับบิณฑบาตถ้าไม่มีใครใส่บาตรเดินไปแล้วเดินกลับธรรมดาก็มีคนใส่ให้ คนที่ใส่ให้ก็ไม่ใช่รูปร่างเหมือนเทวดาเป็นรูปร่างชาวบ้าน แต่ว่าสังเกตข้าวเหมือนกันทุกวันข้าวสีเหลืองน้อยๆรสหวานหน่อยๆมีดอกไม้สวยๆนี่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาก็ไม่ควรจะซ้ำซากกัน พอฉันข้าวเสร็จหลวงพ่อปานก็เรียกประชุม ท่านก็แนะนำด้านวิปัสสนาญาณ ว่าสมถะภาวนาใช้กันจนชินได้ดีแล้ว วิปัสสนาญาณอย่าทิ้ง จงอย่าคิดว่าเราจะได้กลับวัด คิดไว้เสมอว่าวันนี้มันอาจจะตายไว้เสมอ ถ้าเราตายเราจะไปไหนร่างกายนี้มันไม่ใช่ของดีมันของเลว มันเป็นเครื่องนำมาแห่งความทุกข์ อย่าไปสนใจในมันให้มากเกินไป ร่างกายจะตายที่ไหนก็ปล่อยมันตายที่นั่นเราจะไปตามทางของเรา เราจะไปสวรรค์หรือไปพรหมโลกหรือไปนิพพานก็ตามใจ หลังจากที่ท่านอบรมตามสมควรท่านพูดดีมากหลวงพ่อปานพูดเพราะ อธิบายจึงเข้าใจแจ่มแจ้งทุกอย่างต่างคนก็ต่างพักในกรด เข้ามาในกรดสักครู่หนึ่งเสียงหลวงพ่อปานก็บอกร้องบอกว่าเอ้า ใครอยากจะเดินชมอะไรบ้างก็ไปได้ตามอัธยาศัย ก็ทุกคนก็ทั้งสามคนก็ไปกราบท่านขออนุญาตเดินเข้าป่า ตอนเดินเข้าป่านี่บรรดาท่านพุทธบริษัท เดินเข้าไปสักครู่หนึ่งก็พบต้นไม้ใหญ่ๆมีต้นยางบ้าง โดยมากเป็นป่าสัก ยางก็มีน้อยกว่าสัก ต้นสักมีมากเป็นต้นเปล่าๆข้างล่างเตียนโล่งสบายๆเดินไปแบบสบายๆ พอเดินไปถึงต้นไม้ต้นสักต้นหนึ่งมีแสงแดดส่องลงมาบ้าง ก็มีเสือดำนอนอยู่สองตัว เพียงนึกในใจว่าเจ้าหมาดำนี่ทำไมตัวมันใหญ่นักตัวมันยาวนักคล้ายเสือเพราะความจริงนึกว่าหมา ยังไม่รู้จักคำว่าเสือดำ รู้จักแต่เสือลายพาดกลอนบ้างเสืออะไรต่ออะไรบ้างเขาเล่าให้ฟังคำว่าเสือดำไม่มีใครก็พูดให้ฟัง พอเดินเขาก็คิดว่าเป็นสุนัขธรรมดาธรรมดาและเป็นหมาป่าธรรมดาก็คิดว่าคงไม่เป็นไร พอเข้ามาใกล้เจ้าเสือดำมองดูมองแล้วก็มองเฉยๆแล้วก็เดินไปเฉยๆไม่แสดงอาการ ไม่มีแสดงการท่าทางดุร้าย จึงนึกในใจว่าหมาสองตัวนั้นมันเหมือนเสือจริงๆแต่หน้าตาทำไมมัน เหมือนเสือแต่เราก็คิดว่าเป็นหมา แล้วก็เดินทางต่อไปอีก คราวนี้ก็ไปพบคนคนหนึ่ง นุ่งขาวห่มขาว นั่งภาวนาชักรูปครับ ก็คิดในใจว่านี่ฆราวาสเขาก็มาธุดงค์เหมือนกัน แล้วท่านเท่านั้นเองก็ไม่มีบาตร ไม่มีอะไรทั้งหมดมีแต่ผ้านุ่งกับผ้าห่ม จึงนึกในใจว่านี่ท่านดีกว่าเรามาก เข้าไปใกล้ท่านนึกอยากจะกราบท่าน แต่ก็กราบไม่ได้เพราะผ้ากาสาวพัส แต่จิตใจนึกกราบท่านด้วยความเคารพ พอเข้าไปนั่งใกล้ท่านก็ลืมตาขึ้น ท่านถามว่าพวกท่านมาธุระอะไร ก็เรียนว่าอาตมามาเดินเล่น ท่านถามว่าเดินเล่นในจิตคิดยังไง ก็ตอบท่านว่าจิตคิดถึงพุทโธคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นภาพพระพุทธเจ้าเป็นปกติ ท่านก็บอกว่าดีแล้ว อย่างนั้นก็ดีแล้วเห็นภาพพระพุทธเจ้าแล้วคิดไหมว่ามันอาจจะตาย ก็เลยบอกว่าคิดตั้งแต่เช้า ท่านบอกเรื่องความตายในควรจะคิดไว้เสมอๆจะได้มีความมั่นใจในพุทโธ เมื่อท่านจะผ่านมาหาผมท่านเจอสุนัขสองตัวไหม บอกว่าเจอ บอกว่าท่านว่าเจอ ท่านถามว่าสีอะไรก็ตอบว่าสีดำ ท่านถามว่าคุณน่ะเข้าใจว่ามันเป็นสุนัขจิ้งจอกก็เป็นสุนัข ป่าหรือว่าเป็นสุนัขอะไรบอกให้ทราบได้ไหม เลยบอกว่าบอกไม่ได้เพราะไม่เคยรู้จักสุนัขแบบนี้รูปร่างหน้าตามันคล้ายเสือ ท่านก็เลยบอกว่าด้านนั้นเขาเรียกเสือดำเจ้าเสือดำเนี่ยมันดุกว่าเสือลายพาดกลอนมาก ที่พวกคุณทั้งสามผ่านมาได้เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่และพุทธานุสติ ดังนั้นสองของสองอย่างนี้จงอย่าลืม ถามได้ว่าท่านอยู่ที่ไหน ท่านก็ตอบว่าที่อยู่ในเมืองมนุษย์ของผมไม่มี พอท่านบอกเท่านั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็นั่งจ้องหน้าท่าน ท่านบอกเอาดูนานๆที่ว่าตามันกระพริบไหม ก็เป็นว่าตาไม่กระพริบ ท่านถามว่าในเมื่อท่านเห็นว่าตาผมไม่กระพริบท่านเข้าใจว่าผมเป็นอะไร ตอนนี้กลิ่นตัวของท่านในบรรดาท่านพุทธบริษัท กลิ่นตัวคล้ายๆกับธูปหอม ถ้ากลิ่นแบบนี้เป็นกลิ่นของพรหม ถ้ากลิ่นตัวเทวดาแล้วเป็นกลิ่นมันดอกไม้ดอกไม้สดแล้วก็แจก คล้ายคลึงกันทั้งสองอย่าง ก็เลยตอบว่าท่านคือพรหมใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่ ถามว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ท่านก็ตอบว่าผมคือสามบดีพรหม ก็ตกใจ นึกอยากจะไหว้ท่านท่านบอกเอาแค่นึกนะ พอนึกอยากจะไหว้ท่านท่านบอกเลยว่าเอาแค่นึกนะอย่าไหว้นะ เพศอย่างนี้ไม่ควรจะยกมือไหว้ฆราวาส เพื่อถามท่านบอกว่าถ้าท่านที่มานั่งเนี่ยท่านมีความประสงค์อะไร ท่านบอกผมรู้ว่าคุณทั้งสามองค์จะมาที่นี่ ท่านก็ถามว่าแล้วมีอะไรจะบอกไหม ท่านบอกว่าผมจะบอกกับพวกคุณอยู่อย่างเดียวและตั้งใจจะบอกว่าดินแดนที่คุณเดินผ่านมาเนี่ยคุณเกิดมาแล้วหลายครั้งหลายชีวิต เอากันตั้งแต่สมัยสุพรรณบุรีก็ได้สมัยสุโขทัยก็ได้สมัยเชียงแสนก็ได้ ท่านผ่านมาหลายชีวิต ท่านเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดมาหลายชีวิต แต่ละชีวิตของท่านไม่ได้มีความสุข มีแต่ความทุกข์มีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันรุกรานแผ่นดินซึ่งกันและกัน แย่งแผ่นดินแย่งอำนาจแย่งความเป็นใหญ่ และจะใหญ่ขนาดไหนในที่สุดก็ต้องตายเหมือนกันคิดแล้วก็สลดใจ จึงกราบเรียนท่านว่าชีวิตนี้ มันเต็มไปด้วยความทุกข์ ท่านก็เลยบอกว่าเข็ดในการเกิดหรือยัง ก็ตอบท่านบอกว่าเข็ดในการเกิดแล้ว ท่านถามว่าเมื่อก่อนบวชเคยคิดอย่างนี้บ้างไหม ก็กราบเรียนท่านบอกว่าเมื่อก่อนบวชชีวิตเมามันมาก มีความประมาทในชีวิตมากไม่เคยคิดว่าจะตาย เห็นคนอื่นเขาตายก็รู้สึกว่าเขาตายไม่ใช่เราตาย เห็นคนอื่นเขาแก่ก็คิดว่าเขาแก่คิดว่าเราไม่แก่ ทั้งที่ตัวเราเคยมีการป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่เคยคิดถึงความป่วยไข้ไม่สบาย คิดว่าตนเองมีความสุขทั้งที่มีความเหนื่อยยาก ต้องทำการงานเสี่ยงชีวิต ทุกอย่างมีความเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างมีความทุกข์ทุกอย่างมีความแร้นแค้นทุกอย่างมีความขัดข้อง แต่ก็ไม่เคยคิดถึงความทุกข์เวลานี้รู้จักความทุกข์แล้ว ท่านก็บอกว่าเป็นความดี คิดอย่างนี้เป็นความดี อาจารย์ของท่านน่ะท่านรู้ทุกอย่างนะ ที่ท่านปล่อยให้มาท่านมาเที่ยวท่านเพราะท่านทราบว่าจะมาพบกับผมที่นี่ ผมบอกอาจารย์ของท่านว่าถ้าผมจะมาคอยท่านที่นี่จะอธิบายให้ฟัง และท่านก็ชี้ดูสภาพชีวิตของคนที่เกิดแก่เจ็บตายแต่ละสมัยสมัยดูแล้วก็เพลิน การรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันแต่ละคราวต่างคนต่างก็เจ็บต่างคนต่างก็ตายต่างคนต่างมีความทุกข์ ถ้าบอกการเดินทางกลับของคุณไม่ต้องเดินมากหรอกเพียงแค่หันหลังไปหาทางเดินก็ถึงแล้ว พอหันหลังมาจะเข้าทางเดินก็ปรากฏถึง เมื่อมาถึงกลดแล้วหลวงพ่อปานก็เรียกไปถาม เขาว่าพวกคุณไปที่ไหนมา ก็ตอบว่าผมบอกตำบลไม่ได้ครับ เพียงแต่เดินทางไปในทิศนี้ไปในดงสักต้นไม้สักมาก แล้วก็ไปพบเสือดำเสือดำในความจริงเข้าใจว่าเป็นหมา แต่มันลุกไปแล้วไม่ใช่หมามันก็หน้าตาคล้ายเสือแต่มันไม่ดุดันไม่ดุไม่ดัน ท่านบอกว่าเสือดำสองตัวในความจริงไม่ได้เสือแท้มันเป็นเสือเทวดา เขาจะลองใจคุณ เพราะว่า ตามธรรมดาว่าจะเสือดำถึงไม่ใช่เสือดำวันนี้ก็ถ้าเป็นหมาป่ามันก็มีความดุร้าย กำลังใจของคุณจะมีความเข้มแข็งไหม ในเมื่อคุณเดินตรงเข้าไปคุณไม่กลัวเขาก็เลยเดินหนีไปหายไปนั่นเขาเป็นเทวดา แล้วเดินต่อไปอีกไปคนเจอคนนุ่งขาวห่มขาวใช่ไหมแล้วก็กลับเรียนว่าใช่ ถ้าทราบไหมว่าเป็นใครก็เลยบอกท่านบอกว่าท่านบอกว่าท่านเป็นสามบดีพรหม พ่อปานก็บอกว่าใช่สามบดีพรหมองค์นี้เป็นพระอรหันต์อาตมัก ใกล้จะนิพพานอยู่แล้ว ท่านสอนอะไรบ้างก็บอกกับท่านบอกท่านทำท่านสอนทุกอย่างตามที่เรามา เหมือนก็ดูภาพเดิม พ่อปานก็บอกว่านั่นแหละเป็นของจริง ฉันอยากให้เธอรู้ความเป็นจริงว่าการเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นของธรรมดา และการเกิดแก่เจ็บตายนี่มันมีสภาพไม่สูญ ที่ใครเขาว่าสูญนั่นเป็นเรื่องของเขา เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีความเข้าใจตามพระพุทธเจ้าสอน เชื่อพระพุทธเจ้าอย่าเชื่อคนที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า